เกิดใหม่เป็นสามีภรรยาชาวสวนผู้มั่งคั่งยุค 70 ตอนที่ 4 ตระกูลเจ้า ตอนที่คุณพ่อเจ้าพาพี่รองเจ้าพี่สามเจ้าพี่สี่เจ้ารวมถึงพี่สะใภ้รองเจ้าพี่สะใภ้สามเจ้าและพี่สะใภ้สี่เจ้ากลับมาจากการทำงานบ้านทั้งหลังก็ถูกเก็บกวาดจนสะอาดสะอ้านแล้ว ครั้นเห็นทุกคนกลับมาถึงบ้านเย่ชูจึงรีบเดินถือกาน้ำออกมารินน้ำให้ทุกคนได้ดื่มดับกระหาย ท่าทางเอาใจใส่ของน้องสะใภ้หกทำให้บรรดาพี่สะใภ้ต่างอดไม่ได้ที่จะหันมาสบตากัน นี่คงไม่ต้องให้ควักเงินก้อนโตจ่ายให้หรอกใช่ไหม พี่สะใภ้สามเจ้าและพี่สะใภ้สี่เจ้าไม่ได้แสดงท่าทางอะไรออกมาแต่พี่สะใภ้รองเจ้าที่เป็นพี่สะใภ้ใหญ่ของบ้านได้มองเย่ชูแล้วกล่าวว่าน้องสะใภ้หกวันนี้พวกเธอเข้าไปตรวจร่างกายที่ในเมืองมานี่นะ ผลตรวจเป็นยังไงบ้างจ๊ะ เย่ชูชูรู้ดีว่าการไม่ได้ไปทำงานในวันนี้ย่อมทำให้เหล่าพี่สะใภ้ไม่พอใจ นางพลันพูดขึ้นขอบคุณพี่สะใภ้สองที่เป็นห่วงฉันไปตรวจร่างกายมาแล้วไม่ได้มีปัญหาใหญ่อะไรค่ะเพียงแค่อ่อนแอเล็กน้อย ไม่ต้องพูดก็พอจะทราบได้ว่าร่างกายนี้คงมีสภาพไม่ดีเท่าไรนัก แต่ในเมื่อคนยุคนี้เป็นแบบนี้กันหมดเย่ชูชูก็อยากจะดูแลร่างกายของตัวเองให้ดี การทำแบบนี้จะช่วยให้นางมีลูกให้องค์ชายเร็วขึ้น คิดเช่นนี้แล้วเย่ชูชูก็แอบรู้สึกเขินอายแต่เมื่อพูดถึงลูกเย่ชูพลันมองไปยังเด็กๆที่อยู่เต็มบ้าน พี่รองเจ้าและพี่สะใภ้รองเจ้าผู้เป็นพี่ชายและพี่สะใภ้ใหญ่ของบ้านต่างก็มีอายุ30ต้นๆในปีนี้ทั้งยังมีลูกชาย2คนและลูกสาวอีก1คน พี่สามเจ้าและพี่สะใภ้สามเจ้ามีลูกชาย1คนและลูกสาวอีก1คน ส่วนพี่สี่เจ้าและพี่สะใภ้สี่ตอนนี้ยังไม่มีลูกชายลูกทั้งสองคนของพวกเขาเป็นผู้หญิงทั้งคู่ เนื่องจากฐานะทางครอบครัวที่ค่อนข้างจำกัดเด็กๆก็มีจำนวนไม่น้อยเด็กเหล่านี้จึงดูไม่ต่างจากลิงน้อยเท่าไรนัก แต่เป็นลิงน้อยก็ดีเหมือนกันนะ นางเองก็อยากคลอดลิงน้อยให้องค์ชายเช่นกัน ทว่าทันทีที่นางพูดออกมาเช่นนี้พี่สะใภ้สี่ก็ถึงขั้นบุ้ยปากและพูดว่าถ้าอย่างเธอเรียกอ่อนแอพวกเรายิ่งไม่อ่อนแอว่าเหรอ จะว่าไปแล้วพี่สะใภ้สี่เจ้าต่างหากล่ะที่อยู่ในขั้นวิกฤต เพราะหลังจากที่หล่อนแต่งเข้าตระกูลมาก็มีลูกสาวติดกันถึง2คนหากสะใภ้หกทำสำเร็จในคราวเดียวเช่นนั้นในบรรดาสะใภ้ตระกูลเจ้าก็เหลือแค่หล่อนคนเดียวที่ไม่มีลูกชาย ถึงเวลานั้นก็คงไม่ต่างจากผงธุลีจริง ฮ่าฮ่า พี่สะใภ้สี่พูดแบบนี้ก็ไม่ถูกนะคะก่อนที่ฉันจะแต่งเข้ามาแม่ของฉันก็บำรุงฉันเป็นอย่างดีท่านเชือดไก่หนึ่งตัวนำมาตุ๋นให้ฉันกินและให้ฉันกินไข่ไก่วันละฟองทุกวันด้วยที่ตอนนี้ฉันยังไม่ท้องก็คงเป็นเพราะโชคชะตายังมาไม่ถึงนะคะเยชูชูกล่าว ท่านพ่อและท่านแม่ของนางในชาตินี้แตกต่างจากชาติก่อนเพราะท่านพ่อและท่านแม่ในชาตินี้ประคบประงมนางเป็นอย่างดี พี่สะใภ้สี่เจ้าถึงขั้นสะอึกจนพูดไม่ออก พี่สะใภ้คนอื่นๆก็หมดคำพูดอย่างกระทันหันเช่นกัน ครอบครัวของสะใภ้6คนนี้ไม่ใช่ตระกูลเล็กๆอีกฝ่ายเป็นลูกสาวคนสุดท้องในบ้านพ่อแม่ต่างก็รักทนุถนอมเธอเป็นอย่างดีก่อนแต่งงานพวกหล่อนก็เคยได้ยินเรื่องทำนองว่าฝั่งตระกูลเย่เชือดไก่เพื่อบำรุงร่างกายให้ลูกสาวคนสุดท้องจริง ฮ่าฮ่า เป็นเรื่องที่ทุกคนต่างรับรู้ว่าเธอได้กินไข่ไก่วันละฟอง อีกอย่างการที่น้องสะใภ้6แต่งเข้ามาด้วยความมั่นใจถึงขั้นนี้ก็เป็นเพราะเธอนำสินเดิมเข้ามาไม่น้อย ยกตัวอย่างเช่นตู้ที่อยู่ในห้องของพวกเขานอกจากนี้ยังมีผ้านวมหนึ่งผืนมีแม้กระทั่งอ่างล้างหน้าและกาต้มน้ำกระเบื้องเคลือบ สินเดิมแบบนี้ก็นับว่าดีสุดๆแล้วคนธรรมดาทั่วไปที่ไหนจะยอมยกสินเดิมมากขนาดนี้ให้กันล่ะ ยกตัวอย่างเช่นเหล่าสะใภ้ทั้ง3ตอนที่แต่งงานเข้าตระกูลมาใหม่ๆนอกจากเสื้อผ้าเก่าๆ2ชุดก็ไม่มีอะไรติดตัวมาแม้แต่อย่างเดียว ดังนั้นอีกฝ่ายจึงมีความมั่นใจอย่างเต็มเปี่ยม หากเปรียบเทียบหน้าตาของเย่ชูกับคนอื่นถือว่าเธอดูดีขั้นสุดเลยก็ว่าได้เพียงแต่เย่ชูมีมาตรฐานสูง เธอมักคิดว่าตัวเองหน้าตาไม่ดีจึงต้องคิดหาวิธีเพื่อบำรุงร่างกายตัวเองสักหน่อยจึงจะดีไม่เช่นนั้นจะให้กำเนิดลูกตัวอ้วนๆได้อย่างไรกันล่ะ พี่สองพี่สามพี่สี่ล้างหน้าก่อนเถอะค่ะเถี่ยต้านหลูต้านหมาต้านต้าหยาก็ด้วยถึงเวลากินมื้อค่ำกันแล้วเย่ชูชูเอ่ยด้วยรอยยิ้มโดยไม่ได้สนใจความคิดของเหล่าพี่สะใภ้ พี่รองเจ้าและคนอื่นๆต่างก็เดินไปล้างหน้าล้างตา เถี่ยต้านและหลูต้านคือลูกของพี่รองเจ้ามาต้านคือลูกของพี่สามเจ้านี่คือชื่อของเหล่าหลานชายในบ้านส่วนชื่อของหลานสาวคือต้าหยาเอ้ยหยาซันหยาและซื่อหยา แม้ว่านางเพิ่งจะมาเข้าร่างแต่ก็มีความทรงจำอยู่จึงไม่ใช่เรื่องยากที่จะจำได้ต่อให้มีมากกว่านี้ก็ยังแยกแยะได้สบายๆต้าหยาคือลูกของพี่รองเจ้าเอ้ยหยาคือลูกของพี่สามเจ้าส่วนซานหยาและซื่อหยาเป็นลูกสาวตัวน้อยของพี่สี่เจ้า ทุกคนต่างเดินไปล้างหน้ากันหมด คุณพ่อเจ้าได้รับการปรนนิบัติดีที่สุดเพราะเย่ชูใช้อ่างส่วนตัวเติมน้ำมาให้เขาทั้งยังวางผ้าขนหนูหนึ่งผืนไว้ข้างๆเพื่อให้เขาล้างหน้าเช็ดมือด้วย พี่สะใภ้สี่เจ้าแอบเบ้ปากอยู่ในใจเพราะหล่อนเองก็เคยใช้ทักษะพื้นฐานเหล่านี้ ตอนนี้เป็นช่วงอากาศร้อนอบอ้าวหลังจากเสียงนกหวีดดังในตอนเที่ยงก็ต้องออกไปทำงานจนกระทั่งตอนนี้เพิ่งจะได้เลิกงานกลับมาบ้านเหนื่อยจนสายตัวแทบขาดจริงๆเย่ชูจึงเข้าไปช่วยคุณแม่เจ้ายกอาหารค่ำในคืนนี้ออกมา อันที่จริงไม่ใช่อาหารเลิศเลออะไรหรอก มันก็คือข้าวโพดบดหยาบนั่นแหละ ชาติที่แล้วตอนที่เย่ชูถูกเนรเทศก็ไม่ได้ใช้ชีวิตสุขสบายอะไร ดังนั้นนางจึงเคยผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากมาก่อน ความจริงแล้วข้าวโพดบดหยาบในตอนนี้ก็ไม่ได้ต่างจากตอนนั้นเท่าไหร่นัก เพียงแต่หลังจากที่เข้าไปในจวนขององค์ชายและได้อยู่ข้างกายองค์ชายเสื้อผ้าอาหารการกินที่พักและการสัญจรของนางจึงดีกว่าบรรดาคุณหนูตระกูลขุนนางโดยทั่วไป ข้างกายขององค์ชายไม่มีสตรีนางอื่นมีนางแค่คนเดียวเท่านั้นบางครั้งนางก็อดไม่ได้ที่จะคิดเข้าตัวเองเพียงฝ่ายเดียวว่าในใจขององค์ชายนั้นชอบนางใช่หรือไม่ แน่นอนว่าในชาติที่แล้วตั้งแต่ต้นจนถึงคราวสิ้นพระชนม์องค์ชายไม่เคยเอ่ยวาจาทำนองนั้นเลย นางจำได้เพียงแค่ว่าในคืนที่องค์ชายสิ้นพระชนม์พระองค์ได้มอบตั๋วเงินจำนวนมากให้แก่นางเพียงพอที่จะทำให้นางได้ชีวิตอย่างสุขสบายชั่วชีวิตทั้งยังจัดเตรียมให้นางออกไปใช้ชีวิตด้วยตนเอง เพียงแต่นางจะตัดใจไปได้อย่างไรกันในเมื่อองค์ชายจากไปก่อนหลังจากนั้นนางจึงตามองค์ชายไป ชูชูไปเรียกเหวินเทามากินข้าวสิคุณแม่เจ้าพูด ยังนอนอยู่เหรอคุณพ่อเจ้าขมวดคิ้ว คุณพ่อคะเป็นเพราะวันนี้ระหว่างทางที่พวกเราเดินกลับมาไม่รู้ว่ามีอันธพาลที่ไหนออกมาปล้นชาวบ้านนะคะมีพี่สาวคนหนึ่งถูกปล้นเหวินเทาเห็นก็เลยเข้าไปช่วยอย่างกล้าหาญแต่เขาก็โดนทุบตีแทนฉันเพิ่งใช้ยาดองเช็ดแผลให้เขาบนหลังกับบนแขนมีแผลเต็มไปหมดเลยค่ะเย่ฉูฉูรีบพูด มีเรื่องแบบนี้ด้วยเหรอพี่รองเจ้าและคนอื่นๆชะงักงัน เหล่าพี่สะใภ้ก็มองมาที่นางเช่นกัน ค่ะเย่ฉูฉูพยักหน้าถ้าไม่เชื่อก็ถามคุณแม่ดูสิคะสามีของผู้หญิงคนนั้นซาบซึ้งในน้ำใจของพวกเราก็เลยขี่รถจักรยานมาส่งพวกเราด้วยค่ะ คนในหมู่บ้านก็รู้กันหมดพวกเธอออกไปถามดูก็รู้แล้วล่ะเกิดเรื่องที่หมู่บ้านหลังเขาทางฝั่งนู้นนอคุณแม่เจ้าพูด เขาได้รับบาดเจ็บอยู่ดังนั้นฉันก็เลยให้เขานอนพักก่อนนะคะเย่ฉูฉูพูด งั้นก็ไปเรียกน้องไห่ตื่นฐานลุกขึ้นมากินข้าวได้แล้วเดี๋ยวอาหารก็ชืดหมดหรอกพี่สามเจ้าพูด เย่ฉูจึงเดินมาเรียกเจ้าเหวินเทา เจ้าเหวินเทากำลังฝันว่าได้กินซาลาเปามันเป็นซาลาเปาเนื้อลูกใหญ่ที่เสิร์ฟโดยพนักงานของร้านอาหารภาครัฐตอนที่เขากำลังลงมือกินนั้นเองก็ถูกภรรยาเรียกให้ตื่นเสียแล้ว เจ้าเหวินเทาถึงกับหดหู่ไปพักหนึ่ง เหวินเทาคะลุกขึ้นมากินข้าวก่อนกินเสร็จแล้วค่อยกลับมานอนต่อดีไหมคะเย่ฉูฉูมองเขาด้วยความเป็นกังวล เจ้าเหวินเทายังจะทำอะไรได้อีกก็ทำได้แค่ลุกขึ้นมาณสิซาลาเปาแป้งขาวไส้เนื้อในฝันของเขาได้จากไปไม่หวนคืนกลับมาแล้ว เขาตัดสินใจแล้วว่าหากเข้าเมืองในครั้งหน้าเขาจะไปลิ้มลองรสชาติซาลาเปาแป้งขาวไส้เนื้อนี้ ตอนที่เจ้าเหวินเทาสวมเสื้อผ้ากำลังจะออกไปเย่ชูกลับเรียกเขาไว้จากนั้นหยิบไข่ไก่สองฟองออกมาจากใต้หมอนและกระซิบเสียงเบาคุณแม่ต้มให้คุณค่ะให้คุณกินทั้งหมดเลยคุณกินเสร็จแล้วค่อยออกไปกินข้าวนะคะ
ขอบคุณสำหรับการรับฟังช่อง Chentaitai ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ